ที่สองนั้นเนาะเบิร์ที่ปั๊บเกมขึ้นได้ใดโดยเฉพาะเป็นไส้เกมบุกลงมา
เอาละตัวขับเคลื่อนตัดบานได้จังหวะนี้ ลุยขึ้นมาเลย เบียร์กงวงทองเบื้องขวามีให้เบื้องซ้ายที่ซ้ายซ้ายแสงทองเข้าซ้ายยิงโอ้เป็นประตู เอาแล้ว นครหลวงเวียงจันทน์ยิงออกนำจำปาสัก หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้จังหวะขึ้นบานซ้ายแสงทองยิงข้างทำอิฐด้วยตีนซ้ายส่งบานเข้าประตูไป
โอ้ โอ้เห็นว่าเงียบๆยาววามนอนบอดตื่นจังหวะนี้เฮ็ดได้เป็นการเริ่มต้นตั้งแต่
ยังเก็บได้อยู่นะคืนหลังมาใหม่ คำสง่าออกมาเบื้องขวา เอาละได้รุ่นสุพรรณสุพรรณเปิดมาหน้าประตู ได้แล้วเราจำปาสัก
โอ้ เอาแล้วจังหวะนี้บอกเลยว่าได้เห็นเต็มสนามสีส้มสีเสื้อสีนี้ของแขวงจำปาสักเออแต่ว่าจังหวะการผ่านบานเรียบๆเข้าไปแล่นเข้ามาเปลี่ยนทางบานเอาแล้วจำปาสักตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
โอ้บรรยากาศสนาม
โอ้ สักตัดได้
ออกมาเบื้องซ้าย หัวเจงนูพักดี หัวเจงล็อกเข้าในขอยิงด้วยขวาจังหวะนี้
โอ้เออได้มาปล่อยให้ยืนเดียวเดียวแบบนี้เซ็ตเลยทันทีจำปาสักขึ้นนำแล้วสองประตูต่อหนึ่งโอ้แล้วก็มองแม่นคนอื่นคนไก่เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอ้ที่ประจันคำใบอ่อน
โอ้สมราคานักเตะเยาวชนทีมชาติดีเนาะทิพย์กีฬาแห่งชาติหลักสิบหกบรรยากาศปัจจุบันในสนามเกือบใช่คำว่าจะแตกเลยแหละ
โอ้โห โอ้เออได้ว่าใจมากำลังใจมาเต็มที่แล้วในตอนนี้นะกองเชียร์เมื่ออีกครั้งหนึ่งจะว่าการลุดเข้าไป พาบานลุยหนีของทางสุพรรณคำใบอ่อนเปิดเข้ามาแล้วก็มาควายส้นเข้าไปแล้วทั้งที่ประจันคำใบอ่อน
ถือได้ว่าการเปิดบานของทั้งสุพรรณตู้จังหวะนี้
โอ้โห ควายจังหวะนี้โอ้
โอ้ ยิงหนีบ่ได้แล้วต้องควายส้นเอาเนาะ
คือเหลี่ยมนี่เหลี่ยมนี่ยิงได้เหลี่ยม